มาจากชุมชนนักกิจกรรมภาคเหนือค่ะ ส่วนตัวเองก็จริงๆเป็นคนพิษณุโลกเนาะก็กลับไปทำงานที่เชียงใหม่นะคะก็อยู่เชียงใหม่ได้หลายปีแล้ว วันนี้มาโครงการ Young ทำได้ ตอนแรกเราก็ตั้งคำถามกับเวทีเนาะนี้นะเพราะว่าตัวโครงการเองเนี่ยเขียนว่าโครงการ Young ทำได้นะ Young YOUNG เนี่ยเราก็เอ้ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับคนรุ่นใหม่หรือเยาวชนหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วต่อด้วยคำว่าทำได้อะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวก็ เลยเยาวชนมาแล้วนะคะเลยมา 2-3 ปีแล้วนะคะ ก็เลย define ตัวเองว่าเอ้ย คำว่า young เนี่ยยังหมายความว่ากลุ่มคนที่มีความคิดใหม่ๆ อยากจะทำเพื่อส่วนรวม อยากจะทำเพื่อคนรอบข้างอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนความคาดหวังเนี่ยจริงๆแล้วการมาอันนี้เป็นการมาเวิร์กช็อปครั้งแรกนะคะ อันนี้มีความคาดหวังว่าเราอยากมาเจอเครือข่าย นั่นคืออยากเจอคนที่ทำงานเพื่อส่วนรวมอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆก็คือตั้งคำว่ามาเจอเครือข่ายเติมพลังให้ตัวเอง เพราะว่าตัวเองก็ทำงานภาคประชาสังคมมานานอะไรเงี้ยค่ะ ก็อยากเห็นว่ายังมีคนเดินอยู่กับเราอยู่ข้างๆเราไหมอะไรเงี้ยก็พอมาถึงเวิร์กช็อปครั้งแรกเนี่ยก็สิ่งที่ได้เจอคือ เราได้ทำงานกับเพื่อนได้แลกเปลี่ยน อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราได้จากเวทีนี้ได้คุยแล้วทุกคน คือเวลาเราเจอกันไม่กี่วันเนี่ยทำให้เรา รู้สึกสนิทเหมือนเจอกันมานานอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ต้นกล้าได้จากการมาเวิร์กช็อปครั้งนี้ค่ะ